รอเตาย่างนะคะ น้องรอนก็จะปลูกถั่วฝักยาวไว้กิน นะคะ หากิจกรรมให้ลูกทำวันหยุดนะคะ
Your market.
เหลือกี่เม็ดลูก ห้าเม็ดโอเค
ห้าอัน
เสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก
ครับ
อ่ะกบให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน
ค่ะ
มาพบกับเชอรี่กับน้องรอนอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามและรับชมวิดีโอทุกๆวิดีโอเลยนะคะ วันนี้เราจะทำ tortilla roll มีส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มี tortilla roll ซาลามี่และชีส
ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ พร้อมยังรอน
ครับ
อืม ก่อนอื่นนะคะ เอาแผ่นโทเทียลงเลยค่ะ ลงน้ำไฟนะคะ ให้แผ่นโทเทียสุกค่ะ แล้วก็ <coughs> กลับแผ่นโทเทียนะคะ ค่ะ โทเทียสุกแล้วมันจะเหลืองขึ้นมานิดนึงค่ะ และตามด้วยชีสเลยค่ะ กรีดชีสนะคะ ชีสอะไรก็ได้ค่ะ ที่บ้านมีชีสอะไรใส่ชีสนั้นเลยค่ะ ใส่ชีสแล้วก็เกลี่ยชีสให้ทั่วนะคะ สีเหลืองขึ้นมาแล้วก็เราใส่ด้วยซาลามี่เลยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยค่ะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูสำหรับ อาหารกลางวันครอบครัวง่ายๆเลยค่ะ สังเกตได้เมื่อชีส melt แล้วชีสเอ่อละลายแล้วเราก็ม้วนเลยค่ะ จะเป็น tortilla roll นะคะ หรือพิซซ่า roll ของเราก็ได้ค่ะ นะคะ เลยค่ะ คุณพ่อบ้านของเราตัดแล้วนะคะ เสียงกรอบๆ พอดีที่บ้านชอบแบบ crispy นะคะ ชอบแบบ กรอบๆ ก็เลยทำเป็นแบบกรอบๆนะคะ จัดจานแล้วค่ะ ใส่ลงมาเลยค่ะ ใครชอบแบบ crispy แล้วก็ ทำเยอะหน่อยนะคะ ย่างเยอะหน่อยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อบ้านของเราจะมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ถือนะคะ ของเราจะเป็นยังไง ค่ะ นี่รูปร่างหน้าตานะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะชิมแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ ลูกก่อนนะคะ
Please remember to like, share,
Share and subscribe.
and subscribe.
Cheers Cheers อืมอร่อย อืมอร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ เยี่ยม เยี่ยม ดูชีสสิคะ อืม อร่อยค่ะ เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับปูแล้วมากับคอปเปอร์